ใช่ค่ะ
<laughs> ทำไมทาแป้งอย่างนี้
อะ
วันนี้จะมาทำเมนูอะไร
ไข่น้ำ
ไข่น้ำ กิน
แบบง่ายๆแบบง่ายๆ
สี่คน
ไข่น้ำแบบง่ายๆ
ตอกไข่ใส่ไปก่อน ห้าใบ
ห้าใบ ห้าใบกินสามคนก็ได้สี่คนก็ได้
อันนี้
อันนั้นไปตัดต่อ
อันนี้กินได้กี่คน
สี่ห้า
ไข่เยอะแท้
สี่คน นี้เคาะไม่ออกจะละ
ไม่ทำยากจัง
ห้าใบอ่ะ แล้วก็มาตีไข่
อ่าแล้วก็ตีไปตีไป ได้ยัง
เปิดแก๊ส อ่ะไป
อ้าวไม่ใช้ตัวรองเหรอ
มันไม่มีลม
เปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมัน
น้ำมันพืช
นี่น้ำมันพืชใส่เยอะไหม แค่นี้เหรอ
พอมันแค่นี้พอ
เอาทอดไข่ให้มันพอสุก
อืมให้มันเหลือง
อ๋อ
ไข่ให้มันเหลือง
รอน้ำมันเดือดแป๊บหนึ่ง
ทีไว้คอย
แป๊บนึง นี่แล้วก็ขั้นตอนนี้หั่นต้นหอมผักชีไว้คอย
อืม หั่นเป็น ช่วงใหญ่ๆ ช่วงใหญ่ๆ
อันนี้มาแข่งกับเชฟกระทะห้างเลยไหมเนี่ย
ทำกินเอง
เอาทำกินเอง นี่หั่นไว้คอยหาเดือดแล้ว โอ้ย
ว้าย
เฮ้ย แรงแท้
น้ำมันอะไรมันทำอย่างนี้
นี่เช็ค เช็คว่ากระทะร้อนเปล่า แต่จริงๆก็ร้อนแล้วนะ กระเด็นขนาดนี้
นะ
แล้วก็เอานมเอานำลงไปเจียว
เดียว เดียว อันนี้ใส่ไม่ได้ไข่ โอ้ไม่ต้องกันละเรียกกระทะห้าง
แล้วก็คนคนคน
อืม
สุก เหลืองกำลังพอดี
ต้องให้เหลืองต้องให้เหลือง ถ้าไม่เหลืองแล้วมันจะไม่น่ากิน เดี๋ยวพี่กิ๊ฟมันก็เอาไปดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวมันก็ไปทำกิน
อันนี้คือเมนูที่บ้านเรียกว่าไข่น้ำ ประจำบ้านกินทุกวัน
เป็นอาหารที่โปรดสำหรับเด็กๆ
อันนี้ไว้ทำให้เด็กกินได้นะครับ นี่หอมและหอมและ นี่จริงๆเราก็กินไข่กับข้าวเลย จบ
ไม้มันจะได้ซดคล่องคอไงลูกเออ
ก็ทำไป
แล้วเธอก็เอาไป ไว้ ไว้สอดไว้ทำให้ลูกเธอกินลูกเธอยังเด็กอยู่ ก็อย่างแบงก์ก็ทำมันสี่ถ้ากินกันสี่คนก็ทำสี่ใบเลย ชามที่บ้านที่เนี่ยตวงน้ำเนี่ยถ้าสี่ใบก็ตวงน้ำขนาดเนี้ย
อืม
เนี่ยสี่ใบเนี่ย
สี่ใบก็น้ำประมาณนี้
อืม
นี่แล้วก็ผัดเหลืองละ
แล้วก็สับในกระทะเลย
เราชอบกินคำใหญ่ขนาดไหนเราก็สับไข่ประมาณนั้น
อืม
แล้ว
มันเป็นง่ายๆไงมันไม่ต้องพิถีพิถันอะไร ที่กาดน้ำมาคือมันเหมาะมันพอดีกับพอดีกับ น้ำแกงพอดีไง เนี่ยให้มันเหลือง
สุกให้พอดี
ไม่ถ้ามันไม่เหลืองมันก็เวลาทำเป็นไข่น้ำมันไม่น่ากิน เข้าใจไหมคะลูก
สีสวยด้วย ต่อไปทำอะไรต่อเอาน้ำมาใส่ใช่ไหม
เดี๋ยวรอให้เหลืองก่อนสิเออแล้วก็ค่อยไปไปตัดต่อเอา อืม
รอจนไข่เหลืองหรือสุก
อืม
สุกเลย
สุกไม่คือให้มันเหลืองอ่ะ
นี่มันเหลืองแล้วเนี่ย
เออให้มันเหลืองเวลาอ่ะเอาน้ำใส
อ่าแล้วก็น้ำใส่
่
นี่ หอมแท้
เอาน้ำใส่ ก็
แล้วก็นี่อะไร
ใส่เครื่องปรุงรส
เครื่องปรุงรสใช่ไหม
อืม
ใส่เยอะไหม อันนั้นอะไรรสดี
รสดีแค่นั้นแหละ
อันนี้
ผงชูรสนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะ
ผงชูรสนิดนึง หิวแล้วเนี่ย
แต่แม่อะ
นี่
แม่กินรสจัดไงถ้ามันก่อยๆแล้วมันถ้าจืดแบบก่อยๆมันก็ไม่โอเคใช่ไหม
ใช่
อืมอร่อย
เป็นไง อร่อยตลอด
อร่อยจะให้อร่อยจริง
ใส่พริกไทยหน่อยนึง
พริกไทยนิดนึง
ปิวหมดแล้ว ตามไปด้วยผัก
อืม
นี่โอ้ยสวยเลย
มันเทง่าย ให้ผักสุกนะ มันจะเหม็นฉิว
ปรุงแค่นี้แหละแล้วก็รอจนผักสุก
ก็ตักขึ้น
แล้วก็ใส่จานได้ นี่ควัน
ชอบกินไหมเนี่ย
หอมหวานน่ารับประทาน
หอมหวานที่ไหน
อะไร
<laughs> หอมนัว
อ๋อหอมนัว
เออหอมกลิ่นนัว เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว ปิดแก๊สได้
ไข่น้ำ ทำแบบง่ายๆอร่อย เป็นครับ
เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้
อืมกินได้หมด
เทใส่ง่ายกว่า เสร็จแล้วนี่ไข่น้ำ ปึ๊บได้แล้ว